จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า ฟีฟ่าสิบหก และฟีฟ่าสิบเจ็ด ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุด ฟีฟ่าสิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่าท้าเกรียนตอนพิเศษครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะตอนพิเศษเราไม่ได้มาเล่นเกมกัน วันนี้ผมจะมาเปิดเผยเรื่องสำคัญครับผม หลายๆคนนะฮะที่เคยเล่นฟีฟ่าออนไลน์สามผมเชื่อว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเคยเติมตังค์ให้กับเกมนี้มาแล้วนะฮะ แล้วเมื่อตะกี้นะฮะมีน้องในเพจส่งเข้ามาบอกว่าพี่ตอนนี้นะฮะมันสามารถดูได้แล้วนะ ดูเลยอะว่าเราเติมตังค์แลกเชลนะฮะไปทั้งหมดกี่บาทแล้วพูด <laughs> เป็นคำถามที่ผมไม่อยากรู้ครับ เป็นคำถามที่ผมไม่อยากรู้คำตอบ คือถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ย เราจะเสียดายตังค์ <laughs> แต่ผมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยมันน่าจะเยอะกว่าที่มันหาได้นะ เพราะว่าที่หาได้เนี่ยคือมันแบบว่าแลกเชลสูญเสียไปเท่าไหร่กับคำว่าแลกเชล แต่หลังๆมาผมเติมตังค์เนี่ยผมเติมผ่าน AirPlay ไง แล้วผมก็เติมแบบโดยตรงเข้าเกมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบนี้มันน่าจะตรวจสอบไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เอาเป็นว่าเอาแค่แลกเชลก่อนก็แล้วกันว่าทั้งหมดเท่าไหร่ เปิดเผยเป็นครั้งแรก ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับผมเว็บ FIFA Addict นะฮะผมเคยเข้ามาดูก็หลายรอบเหมือนกันนะฮะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ FIFA ออนไลน์สามเลย มีข้อมูลข้อมูลนู่นนี่นั่น เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะฮะสำหรับโปรแกรมนะครับผมที่ช่วยแบบว่าตอกย้ำกู <laughs> ตอกย้ำเหลือเกิน เอ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอ๊ะอ๋อตั้งแต่สามเมษายนถึงสิบเก้าเมษายนอ๋อโอเคโอเคโอเคน่าจะกดผิดนะฮะเอาใหม่ฮึบ โอ้
กลับตัวก็ไม่ได้ เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไร
โอ้เงินทั้งหมด
ที่ดึง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสามบาท แต่นี่ผมจะบอกว่าต่ำๆนะครับจริงๆมันมากกว่านี้มากกว่านี้โอ้แต่ว่าเท่าที่เห็นนี่แสนหนึ่งหมื่นโอ้โหหนึ่งแสนบาทครับผม โอ้ แต่เอาจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะสักประมาณแสนกลางๆครับน่าจะสักประมาณแสนกลางๆนะครับถ้าจะให้คำนวณนะคำนวณแบบว่าไอ้ส่วนที่แบบผมเติมจาก AirPlay ไปอะ แต่ว่าหนึ่งแสน เงินแสนทำอะไรได้บ้างครับเงินแสนทำอะไรได้บ้างมอไซค์อะได้สองคันอะที่แน่ๆดาวรถเก๋งได้เลยนะแสนหนึ่งซื้อเพย์สี่เนี่ยได้เกือบสิบเครื่อง <laughs> โอ้โหเนี่ยครับผมเป็นคำตอบนะฮะที่กูไม่อยากรู้เลยครับสูญเสียกันไปเท่าไหร่กับคำว่าแลกเชลนะฮะก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับผมที่อยากรู้นะฮะก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะฮะที่ช่อง description นะผมก็ตามไปกดเล่นกันได้เลยนะครับไม่ยากครับผม <laughs> ก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อที่จะฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ